คนที่ยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืน มักจะได้รับผลกรรมไปแบบนี้ในชาตินี้แน่นอน คนที่เขาให้คุณยืมเงินไม่ใช่เพราะเขาโง่ แต่เพราะเขามีน้ำใจ หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหานี้ เคยให้เพื่อนหรือใครสักคนยืมเงิน แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่คืน คนทวงก็อายที่จะทวง คนยืมก็ไม่สนใจที่จะคืน เรื่องเงินเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก มันตัดได้ทุกความสัมพันธ์ และจงจำไว้เสมอว่า ถ้าไม่อยากเสียเพื่อนก็อย่าให้เพื่อนยืมเงิน 1. ถ้ายืมเงินเขามาแล้วไม่คืน มันจะส่งผลเหนี่ยวรั้ง ทำมาค้าขายไม่ขึ้น สิ่งที่หวังไว้ก็จะเป็นไปได้ยากขึ้น ชีวิตก้าวหน้ายากขึ้น ทำอะไรก็ไม่เจริญ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะทำเรื่องไม่ดีเอาไว้ ถ้าใครที่ยืมเงินเขามาแล้วยังไม่ใช้คืน รีบเอาไปใช้คืนเขาซะ ก่อนที่ชีวิตจะแย่ไปกว่านี้ 2. ทำบุญแล้วไม่เห็นผล ไม่ว่าจะสวดมนต์หรือทำบุญอะไรก็ตาม จะได้รับบุญช้ามาก ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจหวัง ติดขัดไปหมด คนไม่มีบุญทำอะไรมันก็ไม่เจริญหรอก ชีวิตมีแต่จะตกต่ำลงเรื่อยๆมากกว่า 3. คิดจะทำอะไรก็มักจะมีอุปสรรคมาขวาง มักจะเจอเรื่องที่ไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้เสมอ และสิ่งที่คิดจะทำก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ เพราะยืมเงินคนอื่นเข้ามาแล้วไม่คืน ผิดคำพูดมันก็เลยส่งผลให้การงานที่ทำไม่เป็นดั่งใจหวัง มีแต่อุปสรรคมาขวางอยู่เสมอ 4. เจ็บป่วยบ่อยและจะหายยาก ใครที่ยืมเงินเขามาก็รีบเอาเงินไปคืนเขาซะ คืนให้ตรงเวลา แม้จะติดไว้นานแล้ว ถ้ายังจำได้ ก็ควรไปใช้คืนเขาจะดีที่สุด หรือค่อยๆทยอยให้เขาก็ได้ คนที่ยืมเงินคนอื่นมา เชื่อว่าไม่มีทางลืมแน่นอน แต่บางคนอาจจะทำเป็นไม่สนใจที่จะคืน แต่จะบอกว่ากรรมนี้ถ้าก่อตัวมากๆ ชีวิตจะยากลำบากมากๆ มากจนลืมตาอ้าปากไม่ได้เลย 5. ชีวิตจะดึงดูดคนประเภทเดียวกันเข้ามาหา ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะทำสิ่งไม่ดี ชีวิตก็ต้องเจอแต่คนที่ไม่ดีเช่นกัน เจอแต่คนโกหก สังคมหลอกลวง วางใจใครได้ยาก เพื่อนแท้จะไม่มี ภาพลักษณ์ดูไม่น่าเชื่อถือ จะไปติดต่อการงานอะไรก็ไม่มีใครสนใจที่จะทำงานด้วย 6. หนี้สินมากขึ้น เพราะไม่มีเงินก็เลยต้องไปยืมคนอื่น แต่ยืมมาแล้วไม่มีเงินใช้คืน ก็เลยกลายเป็นว่าเคลียร์หนี้ได้ยากขึ้น และชีวิตจะเครียด ปัญหารุมเร้า ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน 7. ไม่มีใครให้พึ่งพา นั่นก็เพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ทำคุณคนไม่ขึ้น บริวารไม่เชื่อฟัง คนที่รักก็จะเริ่มออกห่างไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ต้องอยู่คนเดียว ชีวิตหาที่พึ่งพิงไม่ได้เลย 8. เจอปัญหาการเงินมากขึ้น เพราะจะหาเงินยากขึ้น ยิ่งทำบ่อยๆ กับหลายๆ คน ชีวิตก็ยิ่งมีปัญหา เงินที่มีก็ฝืดมาก จะไปยืมใครต่อใครก็ไม่มีใครเขาให้ยืม ไม่มีใครเขาสนใจ เพราะความไว้ใจที่เขามีให้ คุณทำมันพังไปหมดแล้ว 9. จะมีปัญหาความรักในเรื่องของการถนอมน้ำใจ ความเอาใจใส่กันจะลดน้อยลงเรื่อยๆ รักจะจืดจางลง คนใกล้ตัวเริ่มมองข้าม เริ่มไม่สนใจ เพราะเขาเบื่อเต็มทีกับคนที่นิสัยแบบนี้